สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะ ก็เมื่อวานลุงเดียยุ่งยุ่งธุระนะครับผมนะก็ตอนเย็นตอนค่ำก็ไม่ได้อัปเดตให้ FC ดูนะ นี่ครับผลงานจากเมื่อวานนะครับผมเนาะ ผลงานจากเมื่อวาน นี่ก็ต่อท่อน้ำนะครับผมเนาะ เอามาเข้า ทั้ง ตัวนี้นะครับ นี่ก็ใช้มอเตอร์แรงดันเหมือนกันนะครับ เมื่อวานค่ำแล้วนะครับผมช่าง มันต้องตัดต้องต่อต้องไรครับก็เมื่อช่างเหนื่อยครับก็มาต่อปรุงวันนี้แล้วกัน นี่ครับแล้วก็ด้านหน้านะครับความคืบหน้านะครับผมนะ ดาดฟ้า แผ่นพื้นรองล่างนะครับใช้เป็นเฌอร่า ใช้เป็นยิปซัมครับผมไม่ใช่เฌอร่าเนาะ เป็นยิปซัมหน้าครับ ยิปซัมหน้าตัวนี้ 10 ไม้ครับผม FC ก็หนาอยู่นะครับผมลุงเดียไม่ได้ดู ขนาดนะครับผม ยิปซัม ไม่ใช่เฌอร่านะครับผมเนาะ แล้วก็ เทพื้นนะครับด้านบน ทำโครง ทำรั้วนะครับ รั้วนี่ก็จะเป็นรั้วเหล็กนะครับเมื่อวานที่ช่างคุยลุงเดียก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือแค่ก็ ช่างบอกกันนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงอะไรอีกทีก็ อันไหนช่วยไม่ช่วยก็ต้องอยู่ที่แม่น้อยอยู่ที่พ่อเอกนะครับปรึกษานะครับผมนะ อันนี้แค่คร่าวๆกันนะครับผมนะ จะประมาณนี้ครับ นี่อัปเดตให้ดูนะครับความคืบหน้าว่าได้ไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อวาน นะครับ ต่อทีนี้ช่างจะไล่ทำทีละหลังครับผม อย่างที่ช่างบอกลุงเดียเนาะจะไล่ทำทีละหลัง นี่ครับอัปเดตความคืบหน้านะครับผมเนาะ ก่อนช่างจะเข้าทำงานนะครับผม พอดีลุงเดียยืนดูเสียโดกับดีดี้อยู่กับเชอรี่กับตะกี้ตำตายอกกัน ก็เลยฮึไปครับ <laughs> หาแยกครับ ไม่เอานะโดไม่เอานะ บุญรอดยังไม่โตนะ <laughs> เข้าใจนะเสีย นะ ไม่เอา รู้เรื่องนะ ไม่เอา ไปไปเชอรี่ไปอิ่มแล้วไป ไม่เอานะเสียนะ ไปเชอรี่ไป เนี่ยปนเปลี่ยนกัน นี่ถ้าเขาอยู่นี่เขาจะสมบูรณ์ช่วยนะครับผมนะลุงเดียไม่ใช่ว่านะเชอรี่ผู้ตึงเชอรี่ไม่ได้อยู่ขี้เรนะครับดู FC ว่าน้องก็อ้วนเขาได้ตึง แต่จริงน้องเขาสงบสงเงียมเจียมตัวนะครับ เอาแล้วครับ โดโด โด หนีเลยไปหนีไปด้านหน้าไปลุก โด ไปด้านหน้าบ้านไปเร็วไป ถ้าไปหน้าบ้านเจอรี่ก็จะไม่ไปครับไปเร็วโดไปเร็วลุกลุก โด ไปเร็วไป ลุกไปหน้าบ้านไปเร็ว <laughs> ตำ โอ้ยตำต้นหายใจ ลุงเดียกัดความสุขลงใจ ไปเจอรี่ไปไป ไม่กวางแล้วครับ แต่นี่ยังครับผมยังไม่ถึงเวลาติดสัตตีครับปล่อยเข้าไป ธรรมชาติ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวก็จัดการครับเสียโดนี่ต้องลามแล้วครับ <laughs> ไม่เคยลามเลยเสียโดไม่รู้จะโวยวายไหมครับ นี่ลุงเดียอัปเดตให้ดูนะครับจากเมื่อคืนนะครับผมนะจังก็กลับมืดแล้วครับ ประมาณทุ่มนึงได้ครับผมเพราะว่าไปไล่ต่อ PVC นะครับข้าวแท่งน้ำข้าวตั้งน้ำอยู่นะครับผมแต่ก็ มันต้องตัดต่ออีกหลายอย่างครับ ก็เลยจัง บอกลุงเดียว่าขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมก็คือได้ครับผม นะเหนื่อยกันแล้วครับเพราะตากแดดกันทั้งวัน งานมันไม่ได้มีได้หมายแล้วก็ไม่ได้ ตึงกันอยู่ว่าเหนื่อยต้องแบกห้ามเลยนะครับไม่ว่าปูนไม่ใช่ต้องผสมเองเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันเหนื่อยกับร้อนครับผม แต่ก็ยังดีจังเสียคนก็ถือว่าแก เขาก็รับผิดชอบอ่านขยันดีครับผม แต่มันเหนื่อยมันสู้ไม่ไหวกับ แดดที่มันร้อนครับผม มันกินกำลังเราไปครึ่งนึงแล้วครับผม นี่ ก็เดี๋ยวจังก้าวมานะครับตามตัวไหนเกิบหน้าแบบไหนก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ ส่วนบุญรอดกับดีดีก็เอาเก็บด้านหน้าแล้วครับผมเพราะว่า วุ่นวายกับจังกับเมื่อวานลองปล่อยแล้วครับไม่ได้อยู่นิ่งเลย วุ่นวายแต่กับจัง เอากับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวอัปเดตนะครับ กล้องเมื่อคืนครับเช้านี้จังยังไม่ตันมานะครับผมนะอัปเดตให้ดูก่อนครับผม นายเชอรี่กลับบ้านเด้อไม่เอานะไม่เอา เสียนะ เอาฝากติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ ปานนางปาวันนะครับบ่าวโตนทีมหลังบ้าน นะครับผมนะบ่าวโตนก็ต้องปูนแบน้อยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม